มีอยู่ 3 วิธีการที่เราจะเพิ่มสภาพคล่องของอสังหานะคะ อันแรกก็คือถ้าวันนี้ใครที่มีอสังหาอยู่แล้วนะ ทุกประเภทเลยนะอพาร์ตเมนต์คอนโดนะคะหรือว่าเป็นบ้านหรือเป็นออฟฟิศสำนักงานนะคะหรือเป็นตึกให้เช่าอะไรแบบนี้ แนะนำเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณจะทำได้และเพิ่มมูลค่าของอสังหานั้นนะคะให้มีสภาพคล่องก็คือว่าให้นำไปเขาเรียกว่าซ่อมแซมนะหรือ renovate นะคะเพื่อที่จะเพิ่มนะมูลค่าให้กับอสังหานั้นๆ เพื่อที่จะทำให้ได้รับความสนใจหรือดึงดูดจากลูกค้านั่นเองนะคะนั่นคือข้อแรก ส่วนอันดับที่2นะคะเป็นเรื่องของที่ดิน ถ้าวันนี้ใครมีที่ดินอยู่นะคะแนะนำว่าถ้าอยู่ในแหล่งชุมชนนะอาจจะทำเป็นตลาดนัดให้เช่า หรือถ้าอยู่ในแหล่งออฟฟิศสำนักงานก็อาจจะทำเป็นที่จอดรถให้เช่านะคะหรือจะไปอยู่ตามแหล่งป่าเขา อันนี้ก็อาจจะปลูกเป็นต้นไม้ที่มีมูลค่าเช่นต้นสักทองอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะทำเป็นนะคะเขาเรียกว่าอีกอันหนึ่งก็คือนะอาจจะเอานะ มาทำในส่วนของวันนี้ถ้าในเรื่องของที่ดินนะคะ เราสามารถเพิ่มมูลค่าและเปลี่ยนเป็นแปลเป็นสภาพคล่องได้นั่นคือทำการขายฝากที่ดินนั่นเองนะคะ และนี่คือนะคะ3เคล็ดลับที่ครูนำมาแบ่งปันกันนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเพิ่มสภาพคล่องของที่ดิน อยากเพิ่มมูลค่าของที่ดิน ให้ทำแบบนี้นะ ไม่ว่าเรื่องที่ดินหรืออสังหานะทุกประเภท เราสามารถนะคะดัดแปลงได้และเพิ่ม มูลค่าให้อสังหานั้นๆทำให้เกิดสภาพคล่องทางการเงินได้นั่นเองนะคะ นี่คือเป็นสาระความรู้ที่นำมาแบ่งปันนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ ฝากกดติดตามเพจครูอสังหาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ